ถ้าคุณทำจริง แล้วไม่ได้แบบนี้นะฮะ ผมการันตีรายได้ให้นะครับ การันตีรายได้ให้ ภายใน5เดือนคุณมีรายได้หลักแสนแน่นอนนะครับแต่คุณต้องทำจริงและตัวคุณคุณต้องอยากสำเร็จจริงๆนะฮะอยากสำเร็จจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวนะฮะ <coughs> วิธีการก็คือ Qpack ที่คุณสาวอธิบายแหละคุณสาวอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับเรื่อง Qpack เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตอกย้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับเรื่อง Qpack นะฮะให้คุณทำ3อย่าง นะครับ <coughs> ให้คุณทำ3อย่างภายใน5เดือน ภายใน5เดือนให้คุณทำ3อย่างนะครับเริ่มจากตัวคุณนะฮะ ให้คุณแนะนำส่วนตัวนะครับ นะฮะ1นะครับทำ3ข้อแค่นี้นะฮะ1นะฮะคุณ แนะนำนะฮะส่วนตัว นะครับ เดือนหนึ่งภายในเดือนแรกภายในเดือนแรกนะฮะให้คุณแนะนำซ้ายคนขวาคนนะครับ นะฮะคุณเป็นผู้แนะนำนะครับซ้ายคนขวาคน อันนี้ตัวคุณนะครับ ตัวคุณก็เป็นอะไรแล้วครับอย่างนี้ เป็น Q ถูกไหมฮะ การที่เราจะได้รับผลประโยชน์ช่องทางที่3ของบริษัทเรา ก็คือตัว Cycle Bonus เนี่ยคือคุณจะต้องแนะนำซ้ายคนขวาคนอยู่แล้วถูกไหมฮะคุณถึงจะได้รับโบนัสในตัวของ Cycle Bonus คุณจะต้องเป็น Q ก่อนนะฮะคุณถึงจะได้รับ Cycle Bonus ถูกไหมครับคุณจะต้องแนะนำซ้ายคนขวาคนนะฮะ ตั้งแต่ basic ขึ้นไปนะครับตั้งแต่ basic ขึ้นไปนะฮะ ภายในเดือนแรกนะฮะสัปดาห์แรกเนี่ยคุณแนะนำซ้ายคนขวาคนนะฮะจะเป็น basic เป็น Supreme เป็นจัมโบ้เป็น Ambassador แล้วแต่ นะครับนะฮะผม เอาตรรกะง่ายๆเลยเอาเป็นแค่ basic นะไม่ต้องเป็น Ambassador ก็ได้นะครับคุณแนะนำมานี่ก็ basic นี่ก็ basic คุณจบกระบวนการแรกแล้วคือคุณแนะนำซ้ายคนขวาคนภายในเดือนแรกนะครับนะฮะ ข้อที่2ต่อไปให้คุณทำอะไร นะครับ นะ ข้อที่2นะครับคือคุณทำเนี่ยทุกเดือนนะฮะเดือนละคิว เดือนละคิว อย่าทำเยอะเดี๋ยวเหนื่อย นะฮะทำแค่เดือนละคิวพอนะฮะเห็นไหมฮะ สมมุติว่าเดือนนี้เราทำตรงนี้ได้แล้วเอาละเราอะเรียบร้อยแล้วเดือนหน้าเราก็ไปทำอีกนะฮะแต่ก็คือคุณไปช่วยนะครับคุณไปช่วยเขาไปช่วยลูกทีมเราอะนะฮะไปช่วยเจนหนึ่งเรานะครับนะไปช่วยคนเนี้ย นะครับ ภายใน1สัปดาห์พอเขาสมัครปุ๊บคุณไปช่วยเขานะฮะลงไปช่วยเขาภายใน1สัปดาห์ให้เขาเป็นคิว ให้เนี่ยคนนี้ไปแนะนำ1คนไปแนะนำ1คนถ้ากับว่าคนนี้ก็เป็น Q ถูกไหมครับ เข้าใจไหมครับ คุณก็มาช่วยคนนี้เหมือนกันนะฮะให้เขาเป็น Q เหมือนกันโดยให้เขาเป็นผู้แนะนำนะครับดูนะฮะ โอเคไหมอันนี้เข้าใจไหมครับ ตัวคุณ คุณต้องเป็น Q ให้ได้ นะครับ ภายใน1สัปดาห์ตัวคุณเข้ามาคุณสมัครเข้ามาปุ๊บคุณต้องเป็น Q ให้ได้เลยภายใน1สัปดาห์นะครับคุณต้องแนะนำซ้ายคนขวาคนให้ได้เพื่อที่คุณจะได้เป็น Q เพื่อที่รับโบนัส cycle นะฮะตรงนี้นะครับเสร็จปุ๊บคุณไปช่วยคนที่คุณแนะนำมานะฮะลงไปทำงานกับเขาสมมุติผมแนะนำกี่เพ้ามานะฮะสัปดาห์แรกผมแนะนำมาแล้วผมแนะนำคุณสาวมาผมแนะนำกี่เพ้ามาเสร็จปุ๊บผมบอกกี่เพ้า กี่เพ้าอยากจะมีรายได้หลักแสนต่อเดือนไหมภายในเวลา5เดือนกี่เพ้าบอกกี่เพ้าอยากได้ เอาละ ในเมื่อกี่เพ้ายังไม่สามารถที่จะ present อะไรได้ผมลงไปช่วยกี่เพ้าปากี่เพ้าไปหากันไปหา prospect ของกี่เพ้าแต่กี่เพ้าต้องไปหาคนเนี่ย2คนเนี้ยคนที่อยากสำเร็จจริงๆนะไม่ใช่เอาตุ๊กตามานะไม่ใช่ไปเอาใครมาแล้วก็มาใส่ไม่ใช่นะ กี่เพ้าต้องไปหาคนที่อยากสำเร็จเหมือนกี่เพ้าคนที่อยากมีรายได้ภายใน5เดือนหลักแสนเนี่ยนะฮะแค่สมัครแค่ basic นี่แหละ กี่เพ้าหาได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคกี่เพ้าหาได้ภายใน1สัปดาห์เนี่ยซ้ายคนขวาคนหาได้นะ
ได้ค่ะ
โอเคผมลงไปช่วยกี่เพ้าเลยปากกี่เพ้าไปหาคนคนนั้นกันนะฮะไปหาพี่เล็กใช่ไหมครับไปหาพี่เล็ก
ค่ะ
ก็ไปคุยกับพี่เล็กบอกกี่เพ้าก็ไปหาผมก็ไปหาพี่เล็กอยากมีรายได้หลักแสนไหมล่ะ ภายในเวลา5เดือนลงทุนแค่ 8,000 กว่าบาทเนี่ย แต่ก็มีข้อแม้นะ พี่เล็กก็ต้องไปหาคนที่อยากมีอยากสำเร็จเหมือนกันที่อยากมีรายได้เหมือนกันนะภายใน5เดือน มีรายได้หลักแสน แล้วเสถียรด้วยแล้วมันจะมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนะครับนะฮะ พี่เล็กอยากมีรายได้ไหม พี่เล็กอยากสำเร็จอยากมีรายได้หลักแสนต่อเดือนใช่ไหมครับ ผมถามพี่เล็กต่อพี่เล็กสามารถที่จะไปหาคนที่อยากมีรายได้แบบพี่เล็กไหม แค่2คน พี่เล็กบอกได้โอเคจบกี่เพ้าเนี่ยเรียบร้อยละกี่เพ้าหาได้2สมมติกี่เพ้าหาได้2คนผมก็ไปช่วยคุณสาว ไปหาคุณสาวอีกคุณสาวอยากสำเร็จไหม ทำแค่เนี้ย
อยากสิ
แล้วก็ไปแนะนำต่อเนี่ยทำเหมือนกันไปอธิบายเหมือนกันผู้นำจะต้องเข้ามาเรียนรู้วิธีการ present วิธีการอธิบายวิธีการที่เราจะออกไปหาผู้คนถูกปะ ทำเหมือนกันทำเหมือนกันนะฮะดูนะฮะเสร็จปุ๊บมาดูเดือนแรกนะคุณจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับดูนะฮะ เดือนแรกเนี่ยนะครับ เดือนแรกคุณจะมีรายได้อยู่ที่ 1,750 บาทเดือนแรกนะฮะคุณจะมีเนี่ยเดือนแรกนะฮะ1เดือน คุณจะมีรายได้อยู่ที่ 1,750 บาท มาจากไหน ก็มาจากค่าแนะนำเอาแค่ basic หมดนะฮะอันนี้เอาแค่ basic หมดนะครับดูนะฮะ basic นะครับก็คือคุณได้ค่าแนะนำจากข้างนี้875 บาทค่าแนะนำข้างนี้875 บาทเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยได้แค่นี้เองได้ basic 2 basic ได้ค่าแนะนำก็คือ 1,750 บาทเองตัวเรานะฮะตัวเรานะดูนะครับตัวเรานะแล้วเราก็ไปสอนเขาไปช่วยเขา ไปถ่ายทอดนะเหมือนกันไปถ่ายทอดเหมือนกันทุกๆคนทุกๆคนทุกๆคนนะครับดูนะฮะพอเดือนที่2นะครับอันนี้เดือนแรกนะพอเดือนที่2คุณก็ไปแนะนำคนมาอีกคนหนึ่ง อย่าแนะนำเยอะเดี๋ยวเหนื่อย นะ อย่าแนะนำเยอะเดี๋ยวเหนื่อยเพราะคุณต้องลงไปช่วยเขาไปช่วยเขาพอขึ้นเดือนใหม่เดือนที่2ปุ๊บคุณไปแนะนำคนมาอีกคนหนึ่งสมมุติเอามาวางไว้power leg สมมุติอันนี้เป็น power leg คุณเป็นผู้แนะนำอีกนะฮะ คุณเป็นผู้แนะนำแล้วคุณก็ทำเหมือนกันเลยคุณก็ไปช่วยคนนี้ นะฮะให้เขาเป็นคิวให้เขาเป็นคิวนะครับนะแต่คนพวกนี้คุณต้องไปดูแลเขานะฮะคนนี้ก็ต้องไปดูแลคนนี้นะฮะคนนี้นะครับคุณก็แบ่งกันทำงานนะครับให้เขาไปแตกสายทุกทำเหมือนกันนะฮะทำเหมือนกันทำเหมือนกันทำเหมือนกันเดี๋ยวผมจะส่งไฟล์อันเนี้ย เข้าไปในกลุ่ม นะฮะเข้าไปในกลุ่มของ กี่เพ้าแล้วคุณก็ไปโหลดแล้วเก็บเอาไว้แล้วคุณลองไปศึกษาดูนะฮะดูนะฮะ มาดูเดือนที่2นะครับเดือนที่2นะ เดือนที่2คุณก็ทำไปแนะนำคนใหม่มาอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเจนหนึ่งของคุณถูกไหมครับแล้วก็ไปช่วยเขาให้เขาไปคิวไปมีซ้ายมีขวาคือทำเหมือนกันอะ routine เหมือนกันหมดเลยนะครับทำ routine เหมือนกันหมดเลยนะเดือนที่2ถ้าเป็น basic นะครับเดือนที่2คุณจะมีรายได้อยู่ที่ 2,100 บาท โอ้โหกระจอกมากเลยนะ กระจอกมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบระหว่าง basic อันนี้เป็น basic นะอันนี้เป็น ambassador นะอ่ะถ้าเราสมมุติว่าถ้าเป็น basic หมดกับเป็น Am หมดนะเป็น ambassador กับ basic นะครับ ถ้าเป็น ambassador คุณจะเดือนแรกคุณจะมีรายได้อยู่ที่ 18,200 725 บาท ถ้าเป็น ambassador นะครับ เป็น ambassador 18,725 บาทเดือนแรกนะเดือนที่2เป็น basic คุณมีรายได้อยู่แค่ 2,100 บาทแต่ถ้าเป็น ambassador เดือนที่2นะครับคุณจะมีรายได้ 2,000 16,222นะฮะ บาทนะครับมาจากไหนอ่ะก็มาจาก 2,100 นี่มาจากไหนนะครับ ก็มาจากค่าแนะนำตรงนี้875 บาทนะครับแล้วก็มี cycle นะฮะ1 cycle นะครับมันจะมี cycle วิ่งมาถึงเราด้วยนะครับ1 cycle นะฮะรวมเป็น 2,100 บาท นะครับเพียงเราแนะนำมาคนใหม่มาคนหนึ่งนะฮะแล้วเราก็ถ่ายทอดเหมือนกันทุกคนทำเหมือนกันนะฮะคนนี้ก็ทำปกติกันนะฮะเขาก็ต้องทำกันเหมือนกันหมดเลยนะครับนะฮะโอเคอ่ะมาดูเดือนที่3ถ้าเป็นเราก็ไปแนะนำคนใหม่คนหนึ่งก็อาจจะมาไว้ข้างนี้นะฮะเดี๋ยวรายละเอียด detail เดี๋ยวเรามาอธิบายอีกทีนึงมาไว้ข้างนี้นะฮะเราเป็นผู้แนะนำนะครับก็ไปสอนเขาเหมือนเดิมเดือนที่3ก็เอาอีกแค่คนเดียว แนะนำคนใหม่คนเดียวแต่ก็คือถ่ายทอดเหมือนกันทำเหมือนกันนะฮะ เชิงลึกเหมือนกันหมดเลยนะครับเดือนที่3เราจะมีรายได้ถ้าเป็น basic นะครับอยู่ที่ 7,000 บาท แต่ถ้าเป็น Ambassador อยู่ที่มาละ 41,250 บาท นะครับ มาจากไหน มาจากการแนะนำ1คนแล้วก็ได้ cycle เอาละ cycle เริ่มวิ่งแล้วนะฮะเดือนที่3เนี่ยได้5 cycle นะฮะได้5 cycle แล้วนะครับได้5 cycle พร้อมกับค่าแนะนำ basic 1คนมีรายได้อยู่ที่ 7,000 บาท นะครับ ส่วน Ambassador นะฮะก็จะมีรายได้อยู่ที่ cycle อยู่ที่20 cycle นะฮะ ตัวเนี้ย20 cycle บวกด้วย Fast Start นะ Ambassador ก็คือ 8,750 บาท นะครับนะ รายได้มาอย่างนี้แล้วมาดูเดือนที่เราก็ทำเหมือนเดิมนะปกติเดือนที่4อ่ะเดือนที่4เราก็แนะนำคนใหม่มาอีกคนนึง แล้วก็ไปช่วยเขาซ้ายคนขวาคนถูกไหมฮะซ้ายคนขวาคนเหมือนกันนะครับเดือนที่4เราจะมีรายได้ทั้งหมด 29,150 บาท นะครับ รายได้มาจากไหนค่าแนะนำ875 บาทนะฮะเราเริ่มมี cycle และ19 cycle แล้วนะครับเดือนที่4นะ มี cycle 19 cycle นะฮะพร้อมค่าแนะนำพร้อมกับได้ matching gen 1เพราะว่าเราเป็น เริ่มเป็น Jade แล้วเรามีรายได้จาก matching gen ที่1แล้วนะฮะเราจะได้ matching gen ที่1อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับนะ 5,000 นะครับ matching gen ที่1รวมเป็น 29,150 บาทในเดือนที่4นะครับ อ่ะ ส่วนข้างนี้ เอาละ ถ้าเป็น AM คุณมีรายได้นะฮะเดือนที่4นี่ 32,000 นะครับ625 บาทนะครับ เดือนที่ 4 ถ้าเป็น AM นี่แตะหลักแสนละแตะหลักแสนแล้วนะครับแตะหลักแสนแล้วจากไหนบ้างค่าแนะนำ1 AM นะฮะ 8,000 นะฮะจะได้ cycle อยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมครับ75 cycle แล้วเห็นไหม75 cycle นี่จะเป็น elite แล้วนะครับ มี75 cycle แล้วนะครับ ได้ fast start 1 AM พร้อมกับได้ matching นะครับ matching นะฮะ gen 1 gen 2 gen 3เนี่ยอยู่ที่ 32,000 บาทนะฮะ ไม่ธรรมดาแล้วเห็นปะ ไม่ธรรมดาแล้วนะถ้าเป็น AM นะเห็นไหมพอเป็น AM ปุ๊บเราเป็น sapphire เลยเราได้ matching 3 gen นะครับ <coughs> อ่ะมาดูเดือนที่ 5 ดูนะฮะเหมือนกันเลยเราก็แนะนำคนมาอีกคนหนึ่งเดือนที่ 5 เดือนละคนเห็นไหมครับแนะนำเขา เหมือนกันเลยทำทุกอย่าง routine เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับเสร็จปุ๊บเราจะมีรายได้อยู่ที่เดือนที่ 5 นะถ้าเป็น basic หมดนะฮะ 113,975 บาท แตะหลักแสนแล้ว เดือนที่ 5 นี่แตะหลักแสนแล้วนะถ้าเป็น basic หมดนะเห็นไหมฮะ แตะหลักแสนแล้วนะครับ รายได้มาจากไหนมาจากค่าแนะนำ875 บาทค่าแนะนำ875นะครับได้ cycle เท่าไหร่ครับ cycle 76 cycle ครับ เกือบ sapphire elite แล้วนะ76 cycle พร้อมกับได้ matching 20,000 นะครับได้ matching ด้วยเพราะเราเป็นเจดไปแล้วพร้อม matching 20,000 บาทรวมเป็น 113,975 บาท นี่เอาแค่ basic ล้วนนะ เห็นไหมฮะมันจะมาแบบ มหาศาลเลยมันจะเป็นทวีคูณเลยนะครับทวีคูณเลยนะฮะ อ่ะมาดูเดือนสุดท้าย 6 เดือน เอา 6 เดือนเน็ตๆนะฮะเดือนที่ 6 ก็เหมือนกันแนะนำคนมาอีกคนหนึ่ง ปึ๊บอ่ะมาวางไว้ตรงนี้นะครับแนะนำช่วยเขานะครับเดือนที่ 6 คุณมีรายได้ทั้งหมดนะครับ basic ล้วนนะเดือนที่ 6 นะ 454,000 นะครับ